เอาละครับนี่เป็นระบบเสียงของทางบ้านไม้เศร้าครับอ่าเมื่อนี้มาลงงานอยู่ที่บ้านกระเบื้องนอกครับตำบลกระเบื้องนอกครับอันนี้เป็นนี่ครับเจ้าของครับอ่าอาจารย์บอมครับเนี่ย <laughs> อ่า
ไม่ใช่ของครับเป็นลูกน้องเขาครับ
เมื่อนี้ อมยนยาบา <laughs> อันนี้ไม่ด้านครับอืม
ลูกน้องเขาครับ
เอ็ม สามสิบสองตัวนี้เป็นตัวไล่ป่ะครับ
ตัวแรกเลยครับ
คือ ก่อนเนาะก่อนตัวไล่เนาะ
ธรรมดาตัวแรกเลย
เออ ตัวสามสิบสอง อาร์ นะครับ อันนี้ตัวแรก
ตัวแรกเลย
โอ้บ่แม่นเจ็ดแปดปีแล้วบ่ตัวนี้
ประมาณครับ
อ่าประมาณเจ็ดแปดปีครับ
ถ้าถ้าถ้า มันตอนช่วงที่มันลงมาแปดหมื่นไม่ไม่ครับส่วนตอนช่วงราคามันเละรุนรุนช่วงแรก
อ๋อบัดนี้ลงมาแปดหมื่นคูบเอาเลยตอนนั้น อ๋อนะครับ
ไอ้
อยู่ สุดยอดแล้วครับนี่
สื่อก้อนสื่อก้อนหมู
อืม
ห่างก้อนหมู
อืม
เอคิวกระเดียง
อันนี้เป็นกระเดื่องครับอยู่ประมาณนี้ครับอ่านี่ นี่ของกระเดื่องครับเดี๋ยวอ่าอีกจักน้อยก็สิเล่นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับอีกห้านาทีครับ
อ่า ประมาณสองทุ่มครับประมาณอีกห้านาทีได้เล่นครับ อ่าเดี๋ยวเฮาสิไปฟังเสียงข้างหน้าครับนี่คือระบบครับอ่าจากมิกก็จะมาหาสู่คอร์ดใส่ของอย่างนี้ครับอาจารย์
อะไรนี่ เอ็ม ไอ อาร์
โอ้มาแล้วนี่ เอ็ม เอ อาร์ สองหกศูนย์ เอ ครับโอ้ตัวนี้หมื่นปลายบ่หมื่นห้าไปหาหมื่นปลายบ่
ประมาณครับผมจำไม่ได้กัน
อ่า นะครับ
พอเราไปซื้อเราเรามัก
อืมครับ
เราอยากได้ผมใส่ยังก็ได้
อ๋อ <laughs>
เราอยากได้เราก็ซื้อมาโลด
อ่า เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน อันนี้ชุดครับเบสครับอ่าครับเบสสิเป็นทางเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองครับอ่า ตัวที่บโปครับอ่าเป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็ตัวครับกลางแหลมครับก็จะเป็น ที ดี เค อ่า ที ดี สิบสามครับนี่รุ่นนี้เลยครับ นะครับอ่า ที ดี สิบสามอันนี้ก็สำรองไว้ครับบ่ได้ใส่ นะครับอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับนี่อีกหนึ่งฝั่ง อยู่ปานนี้เลยครับไฟครับมื้อนี้ตกลงจังน้อยครับมื้อนี้ใส่ไฟบ้านครับไฟแค่ประมาณสองร้อยครับอ่าสองร้อยหนึ่ง สองร้อยแปดกับสองร้อยเจ็ดครับอ่าก็ถือว่าน้อยอยู่ครับอืม อ่าถือว่าน้อยอยู่ครับอ่าระบบบนเวทีก็อยู่ประมาณนี้ครับอ่านี่ใช้กองของเพลินครับอืม นี่คีย์บอร์ดสองโตครับอ่า นี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปฟังข้างหน้าครับ อืมไปไปฟังข้างหน้า อันนี้เป็นระบบข้างหน้าเวทีครับณตอนนี้ครับของลูกทุ่งบ้านใหม่ครับอ่าใส่เบสเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับที่ฉบับอาจารย์เผ่าเพิ่นตีเองครับข้างละแปดใบแล้วก็เสียงกลางแหลมครับก็จะเป็นเสียงกลางแหลมของ ทางลูกทุ่งบ้านใหม่เช่นเดียวกันครับข้างละแปดใบเป็นหนึ่งคูณหนึ่งครับอ่าอยู่ประมาณนี้ครับผม อีกสักครู่ครับจะได้ทำการแสดงแล้วครับ